ว้าว ดูดิ โอ
โอ้โหสุดยอ้ดไปเลย
ย ดูครับ
โอ้โห
โอ้มันใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงดู
ว้าว
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องTINNAPATChannel และวันนี้ครับเราก็มาอยู่ที่บริเวณริมห้วยเหมือนเดิมนะครับเพราะวันนี้เราจะมา หาอาหารตอนกลางคืนที่ริมห้วย EP 2นะครับซึ่งวันนี้เราก็มีอาวุธมาเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่ารอบก่อนเราก็ได้แค่หอยได้แค่อะไรนิดเดียวเองไปรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้มือไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยจะได้ไม่ได้
นี่คือติด
ติดลิขสิทธิ์ตาย
ตอนนี้นะครับทุกคนเรา
ยิงหอยยิงหอย
ก็เก็บหอยนะครับเราได้มา เราก็ได้หอยมาส่วนหนึ่งแล้วเอ้ย
<laughs>
อ่ะดู แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอหอยใหญ่นะครับทุกคนเราเจอแต่หอยแบบเล็กๆนะเราก็เลยไม่ค่อยถ่ายไป
หอยน้อยๆ
เดี๋ยวเราเดินหาไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะเจอไหมอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูเดี๋ยวเรา เฮ้ยทุกคน โอ้ว้าว ดูดิ ได้แล้วครับตัวแรก ไปลุยกันต่อครับทุกคนเราเริ่มมีความหวังแล้วนะ
สุดยอดไปเลย
แม่ฟางภาพ
หลาย
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอแล้วครับแต่เรายังไม่นะ
เดี๋ยว
มาดูดูแล้วก็มาดู เย็ดไข่ดูดิ โอ้โหมันใหญ่มากเลยดูดิเท่าฝ่ามือเลย ไปครับผม เราไปต่อตอนนี้เราได้ เก็บหอยเก็บอะไรไปเรื่อยอ่ะ
ไม่เห็นหรอก
ไปครับลุยต่อครับ เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ยดูครับทุกคนเฮ้ยถึงอะไรเจอแล้วโอ้โห ว้า
โอ้ยทุกคน
ดูดูดูมาดูมาดู
โอ้โหสุดยอด
ว้ายเห็นไหมเห็นไหม เว้ยโว้ย
โอ้ โอ้โหสุดยอด
ดูครับโอ้มันใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงดู
ว้าย โอ้โห
ได้ ดูครับนี่คือผลงานเราตอนนี้ดู
มาหยัง
ไป ใหญ่มาก
ไปใช้
ตอนนี้เราก็ได้มา นี่หน่อยแล้วนี่เรามาเจออีก เห็นไหม แล้วก็ เก็บมาเรื่อยๆนี่ไงเจออีกแล้ว ดู มีแต่หอยทั้งนั้น ไปครับ เดินต่อ
หอยนี่มันน่าเก็บไหม ผ่านนะครับ
นี่ครับทุกคน ดูดิ เรามาเจอแบบลูกเนี่ยแต่ว่านี่ก่อนหน้านี้เราผมเก็บ หอยลูกเล็กๆไปนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่าย
สัมภาษณ์นะครับ
โอเคไป
สัมภาษณ์ด้วยนะ
มา หนักหรือยังคุณตา
สัมภาษณ์นะครับ
สู้ๆนะครับโอ้ก็ พอได้อยู่นะครับทุกคน
สัมภาษณ์นะครับ
ครับเดินครับอย่าไป สักกระแดงเลยครับ มันใหญ่มากนะ <laughs> ใหญ่จัดเลยอะทุกคนดูเทียบกับมือผมนะดูแบบ
น้อยนะ
โอ้ ไปครับ
ไปฮะ
เดี๋ยวเราน่าจะ ตอนนี้เราก็น่าจะขึ้นเราก็น่าจะไป ทำอาหารแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน ให้คุณตา หอย
ชะนี
ไปครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะมาดูใกล้ๆครับตะกล้องดู เรามีหอย 1 2โอ้มันใหญ่มากนะทุกคนแต่ว่าไอ้ที่เล็กๆนี่ผมก็จะเอาไปแบบไปเลี้ยงนะเพราะว่ามันไม่สามารถกินได้
นะฮะ
ดูครับแบบ โอ้ นี่ครับทุกคน นี่คือหอยที่เราได้นะครับดูมันแบบ เอาถ่ายใกล้ๆครับ เป็นไง สุดจัดใกล้เกิน <laughs> นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไอเนี่ยมาทำอาหารกินกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพราะนี่ครับในถุงก็จะมีประมาณนี้แล้วเราก็จะมีเนี่ย ได้ปลามาด้วยหนึ่งตัวเห็นไหม โอเค ไปลุยกันเลย ตอนนี้ครับทุกคนเราก็ทำการ จีหอยแล้วก็ย่างส่วนหนึ่งนะครับที่เรา ดูกำลังย่างมา โอ้ยร้อนมาก จีหอยด้วย น่ากินมากเลย รอบนี้เราน่าจะคิดว่าเราน่าจะทำดีกว่าเดิมนะ และนี่นะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ แค่ประมาณนี้เองนะครับทุกคน
แม่งพอดีอ่านมีแล้วแม่งเอเสร็จกูทำงาน
ไม่เยอะเท่าไหร่นะไปเราไปกินกันแล้วเราก็จะกลับบ้านดีกว่า นี่คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้นะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็ไม่สามารถกินได้แล้วก็กินได้แค่นี้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันจะเป็นรสชาติไงเอาชิ้นนี้ก่อน มาทุกคน 1 2 3อร่อยครับแต่ว่า เหมือนเนื้อหมูเลย มันขายไม่ลูกใหญ่มั้ง นะครับให้ทีมงานหยิบกินคนละชิ้น <laughs> พอแล้วครับพอแล้ว
อิตรกิมา
จุดจัด
เผ็ด
นี่ครับคุณต้าเล็กกลับมาแล้วนะครับทุกคนเราดูสภาพครั้งนี้เสกโลโซเลยครับ
สภาพ
ก็คือแบบชิ้นสุดท้ายแล้วว่าวันนี้เราได้ไม่เยอะนะครับไป อร่อยครับ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบโอ้คุณต้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครับวันนี้วันว่างๆครับแบบ มันไม่มีอะไรทำแล้วครับผมก็เลยออกมาหากินเล็กน้อยนะก็โอเคไปเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย